คนที่อยู่เคียงข้างกายเพิ่งเฉลยออกมาความสัมพันธ์แท้จริงกับแยมบ้านสวนของอนุวัตรค่ะ ออกจากช่อง 7 เปิดตัวแฟนสาวเลยจริงหรือต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านของคุณอนุวัต เฟื่องทองแดง ออกจากช่อง 7 ก็เปิดตัวแฟนจริงหรือไม่ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าผู้ประกาศข่าวที่กลายเป็นคู่ขวัญกันต้องนึกถึงทางด้านของสาวแยมฐาปณีค่ะ แต่ทางด้านของคุณอนุวัตรเปิดเผยแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแยมกับเจ้าตัวไม่ได้เป็นอะไรกันนะ เผยถึงแฟนซึ่งมีอายุน้อยกว่าถึง 15 ปี ไม่ได้มีปัญหายืนยันเข้าใจที่ตนออกไปทำงาน 7 วัน โดยนักข่าวเองได้มีการสอบถามนะคะว่าทางด้านของคุณอนุวัตรกับคุณแยมเป็นแฟนกันใช่หรือไม่ อนุวัตรบอกว่ามันคงฟ้าผ่าแน่ มันไม่มีทางเป็นไปได้ครับ เจอกันตอนทำข่าวก็เล่นกัน แต่ตอนทำข่าวเนี่ยมีแฟน และโดนสวมเขาจริงหรืออนุวัตรบอกไม่มีครับ ไม่มีใครโดนเลย ใครจะมาเป็นแฟนผมต้องทำใจแหละ เพราะผมทำงาน 7 วันเต็ม อาจจะไม่มีเวลาให้เขา ถ้าเราไม่มีเวลาให้เขา เขาอาจจะมีคนอื่นก็เป็นเรื่องธรรมดามากนะ ไม่ว่าเขาจะเพราะความผิดของเรา ก็อยู่กับเรานี่แหละ ผมไม่เคยปิด มีแฟนคนนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 แล้ว แฟนอายุห่างกันก็คือ เขาอายุน้อยกว่าผมครับ น้อยกว่า 15 ปี เป็นคนค่อนข้างขี้อ้อน และทำไมถึงไม่เปิดตัว อนุวัตรบอกว่าจริงๆกับเพื่อนกับครอบครัวกับทุกอย่างเขาไปกับผมหมดนะ แล้วก็ไม่จำเป็นว่าแบบว่ามีแฟนแล้วจะต้องมารู้จักกับแฟนคือใครอะไรยังไง คือกลายเป็นส่วนหนึ่งเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรักที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวละค่ะ